หันมาทางนี้ด้วยหันมาทางนี้ด้วย สีดำพร้อม น้ำพร้อมไหม
คู่นี้นะครับกรุณาอย่าถ่ายกับแฟนเจ้าของนะครับ
สีขาวพร้อมไหมครับสีขาว สีดำพร้อมสีดำพร้อมพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม อันนี้คนนี้เข้ามาทำไมเนี่ย
เอ้าเพื่อนมีครับมีครับ
โค้ชถ่ายรูปคู่หน่อยพร้อมไม่พร้อมโค้ชเอายืนไปดิไปยืนเลย โค้ชโค้ช พร้อมไม่พร้อมเอา เฮ้หน่อยเฮ้